สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์ จักรชัยค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์สามห้า ตอนเรียน บี หนึ่ง ปัจจุบันเป็นนักศึกษาฝึกสอนช่วงชั้นปีที่ ห้า ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี โดยมีอาจารย์นิเทศ อาจารย์พรรักษ์อินธรรมรักษ์ และครูพี่เลี้ยง ครูพิมิกาถนอมชัยค่ะ สื่อที่ฉันจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เริ่มต้นอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นหน่วยของคมนาคมค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นตัวเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เครื่องบินค่ะ และบอลลูนค่ะ สามอย่างนี้นี้นะคะฉันจะใช้เป็นโมเดลในการจำลองให้เด็กเห็นค่ะ ซึ่งตัวมอเตอร์สามารถที่จะเปิดปิดได้นะคะ แบบนี้ค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นหน่วยของวันลอยกระทงค่ะ จะเป็นตัวกระทงนะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นมงกุฎค่ะ แล้วก็เป็นสายสะพายค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะก็จะเป็นโคมลอยแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็น หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีเป็น ป้ายนะคะ ป้ายนิเทศนะคะ ป้ายนิเทศการสอนกิจกรรมนะคะ จะมีเป็นสัตว์มีพิษและไม่มีพิษนะคะ ซึ่งนะคะก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นบัตรภาพค่ะ มดจะเป็นสัตว์ที่มีพิษแล้วก็นำไปติดสัตว์ที่มีพิษนะคะ แล้วก็สัตว์ที่ไม่มีพิษนะคะ ก็คือสุนัขนะคะ เราก็นำไปติดสัตว์ที่ไม่มีพิษนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นหน่วยนนทบุรีที่รักนะคะ ก็จะเป็นจะสอนเกี่ยวกับการเรื่องการแยกขยะคัดแยกขยะนะคะ ซึ่งอย่างแรกก็จะมีเป็นถังสีเขียวขยะเปียก ถังสีเหลืองขยะรีไซเคิล และถังสีน้ำเงิน ขยะทั่วไป และสุดท้ายนะคะ ขยะถังสีแดงขยะอันตรายค่ะ ซึ่งจะมีเป็นบัตรภาพนะคะ ให้เด็กนำบัตรภาพมาทิ้งลงขยะ โดยการคัดแยกให้ถูกต้องค่ะ และส่วนต่อมานะคะจะเป็นเกมการศึกษาค่ะ เริ่มจากเกมบวกเลข บวกเลขพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเป็นบัตรภาพของ ภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ อย่างอันนี้นะคะ จะเป็นรูปหม้อค่ะ ก็จะนับจำนวนบัตรภาพนะคะ สองบวกกับหนึ่งเท่ากับสามนะคะ แล้วก็นำตัว เราก็จะนำตัวนะคะ เป็นบัตร บัตรตัวเลขนะคะ นำมาติดที่ นำมาติดหรือวางตรงที่ป้ายของบัตรภาพนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นภาพตัดต่อนะคะ เป็นหน่วยของวันแม่นะคะ และสุดท้ายนะคะจะเป็นเกมจับคู่ภาพกับเงานะคะ ภาชนะที่ใช้ประกอบอาหารค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สื่อที่ฉันนำมาแนะนำในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะจากการที่ดิฉันได้มาฝึกสอนที่โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีนะคะ สิ่งที่ฉันรู้สึกประทับใจมากที่สุดก็คือครูพี่เลี้ยงแล้วก็ พี่เลี้ยงภายในห้องนะคะ ก็คือมีความเป็นกันเอง มีอะไรก็สามารถช่วยเราได้อยู่เสมอ แล้วก็ครูพี่เลี้ยงของเรานะคะ มีเอ่อสามารถสั่งสอนเราในเรื่องของการเขียนแผนทำสื่อการสอนให้คำแนะนำต่างๆ มีอะไรสามารถช่วยเราได้เสมอ แล้วก็มีความเป็นกันเองค่ะ แล้วก็ประทับใจเรื่องของสถานที่นะคะ ก็คือมีบรรยากาศโดยรอบที่ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอขอบคุณค่ะ